รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเสด็จสู่แดนสวง ไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและผู้ผลิตรายการหนีเที่ยวกัน เรือลำที่เราจะลงเนี่ยนะครับ ชื่อว่า NorwegianBliss ทริปนี้เราจะล่องเรือไป Alaska กันครับ การล่องเรือไป Alaska เนี่ยจะมีหลายเส้นทางหลายระยะเวลานะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยจะประมาณ 7 วันไปกลับที่ Seattle นะครับ ซึ่งก็จะแวะตามเมืองต่างๆ สถานที่ต่างๆนะครับ ชาวหนีเที่ยวกัน พร้อมลงเรือไปกับพวกเราแล้วหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลย
ชิลมากเลยค่ะ
หมอกเยอะมาก
เศร้ามาก ได้แค่ตรงนี้นะคะ
มันหนาวจนไม่มีคนเล่นอ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว แล้วก็มีลูกสาวมาคอยเชียร์อยู่ข้างหลังด้วย
สวยเหมือนภาพวาดเลยอะ
ผมว่าดีดีเลย
เป็นคนขับสองคนค่ะ โอ้
45 50 แล้วโอ้พระจันทร์เต็มดวงสวยมาก
ว้าว
ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วน main deck ของ pool นะครับมาดู ตรงนี้ก็จะเป็นสมมติว่าใครอยากมาว่ายน้ำมาเล่นสวนน้ำของเด็กก็คือตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมี sailawayparty sailawayparty หมายถึงว่าตอนเรือออกเขาก็จะมีแบบคนมาแบบนำเต้นนำอะไรก็ว่าไปมีเพลงเปิดตอนประมาณ4โมงถึง4โมงครึ่งนะครับแล้วหลายๆคนน่ะจะมาอยู่ที่นี่กันเยอะมาก เดี๋ยวถ้าเราไหวเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นเรือต่อดีกว่า ใครอยากจะขึ้นไปก็เดินไป 3-4 ชั้นโน่นเหมือนเด็กคนนี้นะผู้กล้าหาญ นะฮะและนี่ก็คือ NorwegianBliss Speedway นะครับก็จะมี Go Kart นั่นเองนะครับ โอ้ยนี่ก็มี ผู้กล้าอันนี้ผมเคยได้แล้วผมไม่ชอบอ่ะกลัว
Bridge. In 10 minutes, we will begin our annual State Relay House.
นี่ครับก็มี Speedway ครับ2ชั้นเลยนะฮะโกคาร์ทบนเรือเลยนะครับ ครับเขาก็จะมีมินิกอล์ฟด้วยนะครับแล้วก็ไปดูข้างบนได้ นี่นะครับ NorwegianBliss Speedway นะครับ เชื่อไหมว่าเคยมาเล่นแล้วแล้วช้ามากเลยไม่ชอบ แต่ว่ารู้สึกมันเร็วขึ้นแล้วครับไม่มีคนบ่นว่าช้าเหมือนเมื่อก่อน นี่ก็จะเป็น electric นะครับ คือเท่าที่ผมดูรีวิวมานะ ไอ้ Bliss Speedway เนี่ยเขาจะมีรอบด้วยนะ คือรอบที่เป็นนั่งสองคนด้วย สมมุติว่าผมอะอยากนั่งกับนาตาชา คิดว่ามีนะ ทีเดียวจะไปรอดูว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้องคงชอบมาก พอมีการชนกันหยุดเลย ผมจำได้แล้วที่ผมไม่ชอบเพราะมันแบบนี้แหละ แค่นี้เดียวเอง ฮัลโหล
ชิลมาก
ข้างหลังนั่นก็คือที่บอกนั่นเองครับ นี่เดี๋ยวต้องเราเคยขึ้นอันนั้นกับอาชีครับ เดี๋ยวต้องพานาตาชามาขึ้น และนี่คนก็มานั่งชิลในว่า hot tub ซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่ work มาก คือได้ feel สุดๆ
เวลานี้ด้วย เพราะว่ามันเห็นวิวข้างหลัง
เอาไหม
นี่นะคะก็จะเป็นมุมโปรดของลีนะคะ ลีจะชอบไปไม่หัวเรือก็ท้ายเรือเวลาที่เรือจะออกเพราะมันจะเห็นเมืองนั้นๆน่ะ เช่นตอนนี้เราอยู่ Seattle เราก็จะเห็น Seattle แล้วเดี๋ยวถ้าเรือออกเราก็จะไม่มีวิวนั้นแล้ว ซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาจอดตรง Pike Place Market พอดีนะคะก็คือจะอยู่แถวเนี้ย ซึ่งมันเป็น area ที่คนต้องไปเดินเล่น ฉะนั้นมันก็จะมีทุกอย่าง อันนี้เราก็จะเห็นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะ Ferris wheel มันก็เหมือนเรามองเมืองเขาจากบนเรือ ซึ่งเจ๋งมาก มันไม่เหมือนในตึกไง เพราะเรามองจากโรงแรมมันได้ แต่มันไม่ open แบบเนี้ย อันนี้มันคือมัน open เลยนะคะ แล้วก็ชิล เห็นที่จอดเรือ เห็นทุกอย่างที่สำคัญนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของคนสนุกสนานนั่งจากุซี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิลมากค่ะ
เดี๋ยวกากาจะพานาตาชามาเล่นแน่นอนนะครับ จริงๆวันนี้คือวันที่ดีที่สุดเลยอ่ะ
แต่เขาดันตื่นค่ะ
เขาดันตื่นตี 5แล้วก็ไม่หลับอีกเลยเพิ่งมาหลับตอนเนี้ย ไม่งั้นนี่คือแบบ best place ดูสิไซส์น่ารักเหมือนนาตาชาเลย โอ้ยเขาต้องมีความสุขมากเลยอ่ะ ผมกำลังมองไปถึงภาพอนาคต ว่าในวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะพยายามพาเบบีนาตาชามาเล่นในนี้ แล้วน้องต้องชอบมากเลยอ่ะ เพราะว่าดูสิมันเป็นแบบแปลกไหมมันมักจะเป็นพ่อกับลูกเล่นอ่ะทำไมอ่ะ
แม่ขี้เกียจว่ายน้ำแม่ขี้เกียจแต่งตัว
พ่อแบบไม่เป็นไรลงได้เนี่ยพ่อกับลูกพ่อ
แม่เดี๋ยวต้องแต่งหน้าใหม่นั้น
แล้วเป็นพ่อกับลูกสาวหมดเลยอ่ะมันแบบน่ารักอ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนลูกนาตาชาเดี๋ยวกาพามา
ตอนนี้แม่กินมัสไลท์รอ นี่ค่ะเดินมานะคะ ตรงนี้นะคะ พอดีเลยนะคะ ว่าวิวเต็มๆแล้วเรือมันกำลังออกจากท่าแล้วค่ะ วินี่ไงห่างห่างห่างมาเรื่อยๆอย่าทำมือถือตกนะ ห่างมาเรื่อยๆแล้วค่ะ วู้ฮู้ว้าว
เมื่อกี้ตอนเดินมาครับ นึกว่าตัวเองเมา คือเรือมันเลื่อนออกมาไงแล้วเพลงมันยังไม่ดังเพราะเมื่อกี้ผมเห็นเขามีป้ายเขียนอยู่ว่า เมื่อเราผ่านโซนที่ต้องเงียบเขาจะเปิดเพลงดังๆแหละก็คือ sailawayparty ตอนนี้เรือออกแล้วครับยังไม่4 โมง ผมเดาว่า sailawayparty จะเริ่มต้นประมาณ 4 โมง 10 4 โมง 15เพราะว่าเพลงอ่ะจะเริ่มได้ตอนนั้น
นี่ Bye Ferris wheel นี่นะคะ นี่คือเพิ่งออกเลยนะคะ ถ้าเราเมื่อกี้จอดอยู่ตรงนี้ นี่มีคนมาทำ music อยู่รออยู่นะคะ
เรือนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับตรงชั้น 8 ของร้านอาหารเนี่ยจะทำให้ร้านอาหารเนี่ยมีส่วนของ outdoor ด้วยนะครับก็จะอยู่ข้างๆของเรือนะครับรวมไปถึง นี่ก็คือมุมที่ผมคิดว่าเจ๋งที่สุดในการนั่งดูวิวตอนออกเรือนะก็คือเนี่ยชั้น deck 8คือไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับแล้วก็ท้ายเรือมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ยดีเลยน่าจะมาสิงสถิตอยู่ตรงนี้ตอนไป alaska เนี่ยต้องคนเยอะมากแน่เลย ตอนนี้นักสำรวจน้อยของกากานะครับเห็นอะไรคะ
ปิง
ปิง จะเห็นปิงได้ไง โอ้โห วิดีโออาร์เคเต็มเลยครับ เป็นไงบ้าง
เสียงดังนะ
เสียงดังสิ่งในนี้ดังมากเลย น้องกาแฟเป็นไงบ้าง
ผม
แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ได้มาตรฐานปลอดภัย World Gas ถังน้ำเงินเท่านั้น Lawry's The Prime Rib จองได้แล้วที่ lawrysthailand.com เรียกร้องกันมาเยอะนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราเลยจัดให้ครับข่าวดีสำหรับแฟนรายการหนีเที่ยวกันนะครับรับคูปอง500 บาททันทีเมื่อมาทานอาหารที่ Lawry's The Prime Rib สูตรเก่าแก่กว่า 8 ทศวรรษนะครับเพียงแค่บอกว่ามาจากรายการหนีเที่ยวกันสำหรับ 100 ท่านแรกโปรโมชั่นนี้นะครับจะใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ครับ
มาสักพักแล้วนะคะ ก็ไกลขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ Bye Seattle.
อยู่ที่ deck 8นะครับก็คือชั้น 8 ของเรือนี่เองนะครับก็คือเรือเนี่ยเขาจะเรียกเป็น deck นะครับก็คือชั้นอะไรก็ตามนะครับแล้ว อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์พิเศษของเรือนี้นะครับหนึ่งในเรือของ Norwegian ที่เรามาคือ Bliss ซึ่งเราอยู่ตอนนี้ชั้น 8 ก็ทำเป็นร้านอาหารเยอะมากแล้วด้านนอกเขาทำเหมือนระเบียงครับก็คือเนี่ยเป็นกึ่ง outdoor แต่สามารถทานอาหารได้ด้วยตรงนี้เป็นส่วนของบาร์ของ Shop อันนี้คือเป็น เขาเรียกอะไรซื้อพวกแบบเหมือนกับ duty free นะครับแต่ตรงนู้นนะฮะด้านหลังของเรานะฮะก็เป็นแบบร้านอาหารร้านหนึ่งตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะฮะซึ่งผมจะบอกว่าถ้าในวันที่อากาศมันดีอย่างเช่นวันนี้ เราอ่ะกินอาหารเที่ยงใน Haven Outdoor แล้วผมรู้สึกว่าเป็นแบบ อากาศที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยกินมาปกติมันจะไม่หนาวไปก็ร้อนไปใช่ไหมอันนี้คือพอดีอ่ะเพราะว่าปกติเวลานั่งข้างในอ่ะมันจะมีอาการที่ เกิดมีกลิ่นอาหารเยอะๆแล้วมันแบบเหม็นเสื้อใช่ไหมฮะเพราะทาง outdoor มันไม่เป็นแบบนั้นนี่ชอบมากเลยตรงเนี้ยแล้วก็ เนี่ยมีอันนี้ให้ดูด้วยเผื่อเราอยากดูวิว โอ้โหเฮ้ยดีเลย
อ่ะ
น่าจะมาสิงสถิตอยู่ตรงนี้ตอนไป alaska เนี่ยโหต้องคนเยอะมากแน่เลย เราเห็นเรือลำนู้นเนี่ย
คือเรามากิน Cagney's Steakhouse คืนนี้นะครับ นี่เข้าไปก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะที่ The Waterfront ที่พูดถึงนะฮะออกไปอีกทีนึง ก็เดี๋ยว insert นี้เข้าไปก่อน
อันนี้ Deck 8นะครับ ก็เป็น sugar cane mojito bar แล้วก็จะมองเห็น chandelier ที่เริ่มจากชั้นนี้ลงไปชั้น 7 แล้วก็ชั้น 6 ครับ
อันนี้เขาเขียนว่าให้ใช้กระดาษนี่ จับประตูเปิดทุกครั้งนะคะ ซึ่งมันดีมาก มันจะได้สะอาดว่ามันติดกับ ทิชชู่เลย ทุกประตูห้องน้ำที่เนี่ย ดีเลย เพราะมันรณรงค์ให้เอากระดาษจับประตู
นะครับออกมา อยู่ดีก็หมอกลง โหเมฆลงอยู่บนเทือกเขาคุนหลุน หนังจีน
อยู่ดีๆเป็นเมืองในหมอก
นาชาเพิ่งตื่นมานะคะทุกคนกากากับนาตาชาก็ออกมาดูวิวกันอยู่แล้วเราก็ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเป็นหมอกหมดเลยค่ะนาตาชา มันคือนี่คือระเบียงอย่างนี้นะครับนี่คือระเบียงใช่ไหม นี่คือนาตาชานะคะและนี่คือระเบียงคน คือมองไปตกใจอ่ะมันเหมือนเราทะลุหมอกอยู่อ่ะ โอ้โห โอ้โหมันแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แล้วพอเราดูไปแป๊บเดียวนะครับหมอกก็หายแล้วอุ้ยเราเห็นนกด้วยนะครับ นก
เหมือนกันเลย
คุณผู้ชมเห็นนกไหม
นั่นเหรอเห็นนู่นไง
นาตาชาเก่งจังเลยอ่ะ
นู่นไง
เย้
อุ๊ยทะเล
ทะเล
โอ๊ยเมาเนาะ
เมาแล้วเหรอ ไม่เห็นมีอะไรให้เมาเลยนะนกตอนนี้นักสำรวจน้อยของกากานะครับ ใช้กล้องส่องทางไกลดูวิวนะครับ เป็นไงครับนาตาชาเห็นอะไรไหมคะเห็นอะไรคะ
มี
ปิง <laughs> จะเห็นปิงได้ไง
นู่นไงนะเรือสำราญ
นก เรือสำราญคือเราลูกสิ่งที่น้องนาตาชาเห็นก็คือนกอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่บนผิวน้ำ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสาลาย
สาหร่ายกับนกเต็มเลย เราเข้ามาถึง Splash Academy อันนี้เป็นอายุของนาตาชาค่ะเมื่อกี้เราผ่านของเบบีมาแล้วอันนี้คือ Splash Academy อันนี้คือห้องเด็กเล่น นี่ไง ไม่รู้เขาเปิดอย่างเนี่ย Splash Academy เปิดนี่นะครับแต่ทำไมไม่มีคนล่ะหรือว่าวันแรกยังไม่เปิดเปิดแล้วเข้าไปแล้วนี่ไง
แล้วเขา
นี่พอเข้ามานะครับ
เราก็เขาไปฉี่
นี่เข้าไปห้องน้ำเรามั้ง นี่ Splash เอ๊ะหรือว่ามันต้องโตกว่านี้ สรุปยังไม่มีคนนะคะ ไปเราไปอันต่อไปค่ะเดินไปดู
แต่ทำไมมันเปิดได้อ่ะ
เขาลืมล็อกอะสิ เรากำลังจะไป video arcade แล้วก็ Teen Lounge นะครับก็คือสำหรับเด็กที่ไม่ถึง18ครับ ซึ่งนาตาชาก็เข้าไม่ได้นะต้อง13ขึ้นไปก่อน อันนี้เราจะไป
ถ้า10 ขวบล่ะ
ก็ยังไม่ได้เพราะอยู่อันเมื่อกี้แต่เดี๋ยวก็จะพาไป
ถ้า 15 ขวบล่ะ
arcade ได้เลยค่ะ ไป arcade กัน โอเคเราจะเข้าไป video arcade เลยเข้าไปได้เลย
ไปกับตา
นี่นะครับ
เสียงดังเนาะ
โอ้โห video arcade เต็มเลยครับ เป็นไงบ้าง
น้าเสียงดังเนาะ
เสียงดังสิ่งในนี้ดังมากเลย มาเลย เดี๋ยวเราจะเล่นยิงใช่ไหม ใช่ reload ถ้ามันขึ้นตรงนี้ให้กดนะฮะ โอ้โห แพท
อยากได้
อยากลงไปเล่นเหรอ
เถอะ
เพราะว่ามันไม่มีไข่สดเลยหมายความว่าไม่มีไข่เป็นแบบฟองๆ avocado toast นะครับอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้น่ากินมาก
แล้วก็อันนี้คือมีแต่คนชมครับผมเห็นในรีวิวเยอะมากก็คือ shrimp toast น้องกาแฟเป็นไงบ้าง
ขม ว่ายน้ำเถอะ
เอาไหม
เอาตอนนี้เลยอ่ะ
นาตาชาบอกว่าแม่อร่อยเหรอคะน้ำส้มคั้นกาว่าใช้ได้แต่มันสู้ของไทยไม่ได้
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ไก่ซีพีจะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน
เข้ามาแล้ว Cagneysteakhouse นะครับโอ้โหมีสองฝั่งเลย ตอนแรกมีฝั่งเดียวคุณหนูนาตาชานำทีมนะครับ
เขาก็มีพวกแอป ปกติของพวกร้าน steakhouse ทั้งหลายนะครับ entree ก็แน่นอนมี ribeye แล้วก็มี prime rib ด้วยนะครับ filet mignon สำหรับคนไม่กินเนื้อก็แน่นอนมี lamb chop มี surf and turf ด้วยนะครับ มี สำหรับคนไม่กินเนื้อก็จะมีซีฟู้ดอีกนะครับ Warm bread
ถ้าเรากดลงไปนะ
ไม่ค่อย warm เท่าไหร่นะ ฮัลโหลของนาตาชาน่ากินมากเลย
แบ่งให้ทุกคนเลย
อะไรนะแบ่งให้ทุกคนเหรอ นี่นะครับเราสั่งของหวานมาครบทุกอย่าง ราสเบอร์รี่ เชฟแพทเชฟแพทเชฟแพท เย้ ลองมาแช่นะคะ
ว่ายน้ำเถอะ
เอาไหม
เอาตอนนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้เลยเหรอเราต้องอาบน้ำแล้วลูก
ไม่ใช่ แม่เราจะอาบน้ำอยู่ดีเราก็ต้องได้นะอยากเล่นแล้ว
อยากลงไปเล่นเหรอ
เถอะ
<laughs> เดี๋ยวแอบดูแป๊บนึง
ไม่
5 นาที นั่งอยู่ใน ส่วน ที่เป็น lounge ของ Heaven หนูนาตาชาเข้าชิล มากเลยนะ นี่คือไม่มีคนอื่นเลยนะ มีแค่เราเลยนะ ตรงนี้นะครับก็เห็นวิวสวยมากเลยถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะมีอาหาร แบบให้กินเล่นเป็น snack นะครับอาหารเช้ากินตรงนี้ก็มีนะครับ กาแฟ
ก็เลย
แต่เป็นแนว continental อะแบบเล็กๆอะแบบกินเล่นนะ นี่คือตอนเช้านะครับ 7 โมงเช้า ทะเลสงบมาก มีหมอกเบาๆอากาศเย็นครับและนี่ก็หนูนาตาชานะครับ <laughs> Observation Lounge ของที่สวีทนะครับ ของ Heaven วันนี้ยังไม่มีแดด ก็ยังไม่สวยเดี๋ยวรอมีแดดก็จะสวยครับ เอานี่ไงเอาโยเกิร์ตไหมเอาโยเกิร์ตไปกินไหม มีโยเกิร์ตพีชสตรอเบอรี่ลองพีชไหมคะ
ไม่อยากลองค่ะ
ลองไหมคะ นี่ตอนเช้านะครับ
สิบจานใหญ่
อาหารกินเล่นในนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากเดินไปบุฟเฟ่ต์ครับ
หิว เร็วๆเข้า
หนูกินอะไรนะชีสกับซีเรียล เป็นไงคะอันนี้พอกินได้ไหมคะ มีแบบซีเรียลเพียบเลยนะครับ Whole cereal hot breakfast นะครับ
อ้าจ้า
<laughs> ที่กดนะครับ ketchup มัสตาร์ดทั้งหลาย ทั้งหมดนี้ที่เราเห็นนะครับ เราสามารถสั่งที่ห้องที่เรากินอยู่ได้ เหมือนกันได้เลยตอนนี้ so far ยังไม่มีอันที่เยอะกว่านะ ผมกำลังดูว่ามีอะไรที่น่ากินกว่าหรือเปล่า เพราะว่า ผมเห็นอาหารทุกอันสามารถสั่งได้และทำสดๆด้วยดีกว่า นาตาชาบอกว่าไม่อร่อยเหรอคะน้ำส้มคั้นกาว่าใช้ได้แต่มันสู้ของไทยไม่ได้ นาตาชาเซ็นให้กันหน่อย Cheers sign for me. Thank you. นะครับ มีอันเดียวที่แตกต่างจากใน อาหารหลักของเรานะครับ ก็คือ หมายถึงจากร้านอาหารนะ ก็เป็นอาหารอินเดีย ซึ่งผมก็กินไม่เป็นอ่ะหมายถึงว่าปกติผมกินอาหารอินเดียเป็น แต่แบบ มันไม่ใช่ butter chicken ไม่ใช่สิ่งที่ผมกิน ผมก็กินไม่เป็นอยู่ดี สรุป เหมือนกันเลยนะ มี hot station นะครับ กับออมเล็ตอ่ะเป็นสิบสิบที่เลยครับ เยอะมากเลยใหญ่จริงๆ เมื่อกี้นะครับ เราไปบุฟเฟ่กันมานะครับ แล้วสรุปก็คือว่าบุฟเฟ่ตอนเช้าบนเรือลำนี้ เหมือนกับอยู่ใน Haven Restaurant คือสั่งเอาดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีไข่สดเลย หมายความว่าไม่มีไข่เป็นแบบฟองๆอะมันจะมีไข่ที่เป็น แบบเหมือนกับมันเป็นกล่องอะแล้วก็เอาไปทำแล้วเป็นแบบออมเล็ตอะ
เก่งเอาเกียน
เอ้ยไม่ผิดเป็น scramble นะครับ
เอาเกียน
ซึ่ง เราก็สั่งในร้านอาหารก็ดีกว่าที่แม้กระทั่งถ้าเป็นคนที่อยู่ห้องสวีทก็กินใน Haven ก็คืออร่อยกว่าแน่นอน ส่วนคนที่อยู่ห้องธรรมดาเขาก็มีร้านอาหารนะครับ ไม่ต้องกินบุฟเฟ่ต์ร้านอาหารที่เป็นรวมของทุกคนมีประมาณ 3 ร้าน ซึ่งร้านพวกนี้สามารถสั่งอาหารได้ ซึ่งก็จะเป็นอาหารสดๆ ใหม่ๆทำแล้วไม่ต้องไปแย่งตักไม่ต้องแย่งที่นั่งกับใครด้วยนะครับ กินซีเรียลใส่แก้วเหรอคะ เฮ้ย เก่งไปหรือเปล่านี่ นี่คือที่นาชากินอยู่นะครับผมลองกิน
บาบาบา
French Press Coffee เป็น decaf ครั้งแรกนะ เพราะว่าปกติจะกินแต่แบบ กาแฟแบบแนวพวก Starbucks ที่เป็นมีนมมีครีม อันนี้ไม่ค่อยได้กินแบบเนี้ย เข้าใจแล้ว คือวันนี้ลองกิน French Press Coffee ครับ ไม่เคยกินเลยนะพูดตรงๆ เคยกิน drip ที่ตอนไปเวียดนาม แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจ
A grab. A
logic ของการกินว่ามันดียังไง สรุปก็คือว่าอย่างนี้ ใครก็ตามที่ชอบกินกาแฟแนวพวกแบบกาแฟสตาร์บัคอะไรพวกนี้ที่มันเป็นเอสเปรสโซ่อะมันก็คือเอานมไปอุ่นแล้วร้อน ถ้ากินกาแฟร้อนนะ นมหรือ soy milk หรือ oat milk ไปอุ่นแล้วร้อน แล้วมันก็จะมา drop แค่แบบเป็นนิดหน่อยนี่คือสำหรับขากาแฟ
ทำไมต้องเคี้ยวน้ำตาลกะสงสัยไหม
แต่พอเป็นคนที่กิน French press อะ
กะสงสัยน้องไหมว่าเคี้ยวน้ำตาลทำไม
ไม่รู้สิเนี่ย French press มันจะมาแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วมันก็คือกาแฟล้วนๆอะแล้วมันเป็นน้ำมากกว่า คือเป็นน้ำกาแฟ นมมันจะน้อยกว่า นี่คือนมก็คือตามที่เราใส่ก็คือนมน้อย ในขณะเดียวกันถ้าเป็นแบบที่เรากินปกติ มันก็คือนมเยอะกาแฟน้อย นั่นเอง เข้าใจแล้ว
หนูอยากใส่ให้
ใครจะว่ากาแน่ๆเลย กาเนี่ยเอากาแฟ French press ที่เป็น decaf นะ ไม่มีคาเฟอีนนะ ให้นาชาชิมได้ เพราะกาคิดว่าก็มันไม่มีคาเฟอีนอ่ะทำไมจะกินไม่ได้อะมันก็คือแค่น้ำขมๆ อุ้ยอาหารมาแล้ว
เอา
อร่อยเหรอ เดี๋ยวลองชิมให้กล้าดูซิว่าชิมได้จริงหรือเปล่า
ร้อน
<laughs> อันนี้คืออาหารเช้านะครับ steak and egg นะครับ อันนี้ ไข่ของนาตาชานะคะ avocado toast นะครับอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้น่ากินมาก
แล้วก็อันนี้คือมีแต่คนชมครับ ผมเห็นในรีวิวเยอะมากก็คือ shrimp toast มันก็เหมือน avocado toast แต่ใส่ shrimp ว่ะ เหมือนเลย จ้าเมื่อกี้พูดใหม่สิ
หนูกินกาแฟได้แล้วนะหนูต้องเติมนมไปอีกนิดหน่อย แล้วจะใส่นมนะ พี่ใส่นมไหม ใส่นิดหน่อย
อย่าใส่เยอะ
แป๊บนึงนะคะ
นาชาใส่นมให้กาเพิ่มนะคะเมื่อกี้ ขอบคุณค่ะ
ชิมก่อน ชิมก่อนว่าอร่อยไหม ชิม
อร่อยค่ะ เติมนมอีกหน่อยค่ะ
อีกหน่อยนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนะคันตา
<laughs> มีพักเกาเกาด้วยเหรอ น้องกาแฟเป็นไงบ้าง
ขม
<laughs> เอานะ คือ decaf นะ กาคิดว่ากินได้นะ นี่นะครับ French toast ออกมาหน้าตาแบบนี้ แพนเค้กหน้าตาแบบนี้ ผมว่ามันดีไปอ่ะ ผมชอบแบบ plain ๆอ่ะ ไม่ได้ชอบซอสอ่ะ เดี๋ยวคราวหลังสั่งแบบไม่มีซอสดีกว่า นี่นะฮะ ก็เฮ้ยอุ่นน่ะ ผมว่าดีดีเลย เมื่อก่อนเนี้ยร้านเนี้ยเคยเป็น ร้านที่เขาเรียกว่าต้องจ่ายเงินแล้วหลังจากนั้นเขาปรับมาเป็นร้านที่กินฟรีได้ก็คนเต็มเลยครับ เกอร์นะครับ
พนักงาน
โอ้โห จะพาไปดู ร้านบ้างนะครับเบียร์เนี่ยผมคิดว่าจะอร่อยอ่ะมันต้องใช้ basmati rice แล้วมันเป็นอันนี้มันเหมือนข้าวสวยปกติ ซึ่ง ก็คงกินได้ แต่ไม่อร่อยเท่าแน่นอน
แม่ต้องดูการแน่
แม่ต้องดูการเลยเหรอ ไม่ดูหรอก
ดู
จริงเหรอ
คำว่าอร่อยไม่ได้แต่ก็กินได้เรื่อยๆ
เหมือนผมเลยเมื่อกี้ผมกินอินเดียผมก็ใช้คำว่าอร่อยไม่ได้
ใช่แต่มันก็กินได้
45 50แล้วโอ้โหพระจันทร์เต็มดวงสวยมาก